ชน ทุกคนแมนนี่ถักเปียให้ด้วยแต่แล้วเราก็จะใส่หมวกเราจะได้หัวไม่กลมมากเกินไป
หันหลัง ใช่เปียตะขาบอดแต่แสงเปรี้ยว
สวยอะ
<laughs> นี่เมย์เพิ่งทำผมให้พลอยเสร็จแล้วแบบว่าวันนี้จะเป็น Christmas vlog เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคริสต์มาส market กัน
โคต รรักคริสต์มาส แมนนี่ไม่ยอมกลับไทยมาด้วย
คริสต์มาส
ซึ่งพลอยจะจัดงานกินดิ่นเนอร์คริสต์มาสที่บ้าน
ใช สวยวิจิตรเหรอ <gasps> ที่แกอยู่ที่นี่วันนี้คริสต์มาสซีมาก
นี่คือแจ็คเก็ตใส่วันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาคอนเทนต์ตลอดเวลา
อุ้ยอันนี้สวยอยากถ่ายรูปที่คริสต์มาสมาร์เก็ตแบบ
ใช่ก็จะ
นี่คือลุควันนี้นะคะ
ทุกคนพลอยถ่าย TikTok <laughs> ตอนนี้เราอยู่ตรงใช่รอมิกกี้และเอสซี่อ่ะ
ลอง ไม่ใช่กำลังเดินมาเหมือนกัน
โอเคใช่กำลังจะรวมพล
อุ้ยทรงผมสวยนะวันนี้
<laughs> คนทำให้เก่ง จริงแจ็คเก็ตเอสซี่แบบ เข้ามาก ตอนนี้เรากำลังยืนรอรถบัสอยู่เรา55ป่ะ
ฮ่าฮ่า
โอ้มาแล้วพอดีเลย
แหมแล้วเมื่อวันนั้นมึงบอกกูแต่
โอ้ my god แสงมันตกหน้า
ค่ะเหมือนแบบ บล็อกเกอร์เอเนจีเนาะ โทรศัพท์ก็
ไปลงจากบัสแล้วแล้วเราก็กำลังจะเดินไป market
ระวังโดนขโมยโทรศัพท์
เอสซี่ถึงเวลาที่อยู่ต้องวิ่งอะถ้าไอโดน ต้องควงแขน
อังกฤษ อังกฤษ
พลอยบอกว่าไฟที่นี่สวยมากอุ้ยแล้วบัสอันนี้มันมีลายอ๋อมันคือลายโฆษณาถั่วป่ะ ใช่ กำลังจะบอกว่าสวยใช่แต่ว่าเขาเริ่มติดไฟหรือเขาติดมาสักพักแล้ว
หาปะ
Christmas tree Oh my god
หาปะ โอ้ยแสงดี
ใช่ แสงโคตรได้ แล้วคนก็อยู่แสงตรงนี้มันโคตรได้คนเยอะมากเลยตอนเนี้ย
ปากเริ่มซีดแล้ว
ทริปนี้มิกกี้กำลังเป็นดอร่านำทางอยู่ ใช่มิกกี้เป็นดอร่าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่5:42มันมัวมันไม่โฟกัสใช่มัน5:42ถึงแล้ว Christmas in Leicester Square คนเยอะสุดๆ เนี่ยดู ทุกคนพลอยเอาโทรศัพท์มาส่งเครื่องเพื่อมาถ่ายคอนเทนต์
ทำไมทำไม
โคตรใช่
โอ้ยดู
อุ้ยแสงมันแบบเราเข้ามาแล้วอันนี้ร้านแรกเป็นแบบช็อกโกแลต fudge แต่ว่าเดี๋ยวจะหาของคาวกินก่อน จะกินปะ German sausage อย่างแรกที่เรามากินคือจะแบ่งกันเป็นปีกไก่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายแต่เดี๋ยวเมย์จะไปซื้อฮอทดอกกิน
เอาหยิบ
โอเค
แมนนี่ใส่แมนนีสเปล่าแมงนีสปกติ
เออเอาดิ
กินปะ อุ๊ย ขอโทษ ไม่โดนอะไรใช่ไม่โดนไม่โดน
ขอเป็นไฟอีก
ฮะ
หยิบทิชชู่
ดู
จิ้มซอสไหม
อันนี้เราสั่งรส honey
ร้อนนะกินเข้าไปได้ไงวะ มันร้อนมากเลยอะ
เรียบร้อยกับปีกไก่ เดี๋ยวจะไปกินฮอทดอกต่อ อร่อยดี
กล้วยแล้วก็ราดช็อกโกแลตที่บ้านดีกว่า
พลอยซื้อสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
มันแพงมากเลยอ่ะ อันนี้แพงมากเลยอ่ะ
เท่าไหร่
10
Oh my god
อันนี้มันแพงขนาดนั้น
เมย์จะกินอันที่มีชีส inside
เมื่อกี้มันคือหมู
แล้วคือแบบ มิกกี้สั่ง pork sausage แล้วเอสซี่สั่ง spicy one แล้วเมย์สั่งชีสแล้วเมย์ต้องแยกมาอยู่ฝั่งนี้คนเดียว Thank you. ได้แล้วโอ้ยแสงมันเหลือง แล้วก็มีหอมเจียวแล้วก็ onion ด้านบน เนี่ยไอที่บีบซอส เพราะฉะนั้นอัดให้ไอ
แป๊บนึงนะขออัด
น่ากินน่ะทุกคน
อันนี้บีบเลย โอ้แจ๋ว อร่อยปะ ขอชิมด้านนี้ได้ปะ
ความแรกมันได้แต่ไส้กรอกอะ มิกกี้กับแบทรี่ยังรออยู่ อุ้ยดูชีสมันเริ่มเยิ้มออกมาแล้ว
แมนี่แบบรีบแบบไม่ขอโทษเอามึงเลิกซื้อจะชู้กูอีกแล้ว
ขอโทษ
บีบอีกดีแค่นั้น ใส่ไอเดียกิน
อร่อยหรือเปล่า
อร่อย มิกกี้ระวังเดินเข้ามาใกล้ๆ อร่อยปะ
อร่อยอ่ะอะไรไม่เคยมา
กินไม่หมดมาให้กูแล้วมันอร่อยดีนะ แบบคำหนึ่ง
อุ้ยสวย
แบ่งชูโรสกันทุกคน เอ็ดกินไหม เราจะแบ่งไอค่ะ But if you get Nutella
เราสั่งเอาทุกอย่างแบบโรย น้ำตาล cinnamon แล้วก็เอา Nutella ด้วย
อันนี้โอเค 9.5 Cheers แค่นั้นแหละ
พูดบังคับเลย
อร่อย สิ่งที่กูต้องทำ เพราะมันอร่อยกว่า ถ้า Winter Wonderland ช่วงนี้กันเถอะมันไม่หนาวมาก
ตอนนี้คนยังเยอะอยู่เลยแบบต่อแถวเข้ามันประมาณ1 ทุ่มกว่าแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไชน่าทาวน์ไปซื้อชานมไข่มุกกิน นี่ทุกคนซอยนี้ของไชน่าทาวน์มันจะเป็นซอยที่มีชานมไข่มุกหลายร้านติดติดกัน ทำไมแสงมันมืดขนาดเนี้ย
แต่มันก็โอเคเหอะ
โอ้ my god เอซี่ด้านหลังคนน่ากลัวไปแก
แต่นี่กินอะไร อันนี้อร่อยอ่ะ
สรุปอัน เออร้านนี้อร่อย แต่สรุปจะเอาร้านไหน
ร้านสีขาวไง
สีขาวทุกร้าน
ไอเดียบอกงั้นอะ ร้านสีขาวมาอยู่ ทุกคนเรามี Daddies to be
โอ้ my god
หยุดเดี๋ยวนี้ เราต่อแถว
เรามี Daddies to be เรามี Daddies to be
เราต่อแถวร้านชานมไข่มุกมานานมา
โอ้ยรู้สึกเราเกินสุดมากเลย
ก ทุกคนจะเห็นความเป็น แม่จะกินชานมไข่มุกธรรมดา
เหมือน SCG เลย
ใหญ่กว่าหัว ใหญ่เท่าหน้าเลย ทุกคนมันอร่อยมาก
นั่งของคนนั้นก็ดูน่ากิน
ไปไหนกันต่อไหมหาที่นั่งกัน เรากำลังไป Covent Garden นะคะ
อือหือ
เพราะว่าเราไม่มีอะไรทำเลยช่วงนี้
ใช่ นี่มันกี่โมงอะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม <laughs> เรากำลังเดินไป Covent Garden แล้วเมย์แบบกินชานมจะหมดแล้ว แต่ว่าแบตโทรศัพท์เมย์เหลือ5เพราะฉะนั้น
แมนนี่ก็จะกลับบ้านไม่ได้แล้วพลอยก็จะทิ้งแมนนี่ไว้ที่นี่โอ
เมย์อาจจะต้องอัดอีกทีหนึ่งตอนอยู่หอพลอย
เค good good เพราะหยุดชักช้าทำไมแบตก็จะหมดกลับบ้านก็ไม่ได้
โคตรแย่
ขาแบบงงเงี้ยงมากเลยอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ถึง Covent Garden แล้ว แต่ Covent Garden ชอบแบบตกแต่งคริสต์มาสสวยด้วย สวยไหมทุกคน ด้านในมันสวยกว่านี้อีก
แบตจะหมด
ต่อ โอเค ตอนนี้เรากลับมาถึงห้องพลอยแล้ว แล้วคือเมย์ก็ได้ชาร์จโทรศัพท์แล้ว ตอนนี้ แบตโทรศัพท์เมย์มัน4%เราไม่มีอะไรทำ ไอเดียสั่งพาสต้ามากิน ทำไมได้อย่างนั้น ไปถ่ายพาสต้าไอเดียดีกว่า
อะไรไม่ดี
เอาไหม
หอยแครงตบหน้า ไม่ใช่หอยแครงมันคือหอยเลยหอยแคลม
โอ้ my god
อาจจะไปอายคนเดียวเหรอ
ใช่ งั้นไอก็จะอยู่ห้อง ตอนนี้ลบเมคอัพเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว จบ vlog เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย